สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้หนูมารีวิวอะไรครับ
สวัสดีครับ
ของเล่นเป็นเครื่องมือช่างนะคะ Tool Set อ่า เรามาดูกันซิมีอะไรบ้าง
ก็มีรถ
นี่ไง เอาให้เพื่อนๆดูด้วยลูก
นี่ครับจะมีรถ
อ่า มีน็อตแล้วมีอะไรอีก
ไม่ใช่ไข่
อ่า มีที่ไข
มันจีตกบูดูตกตก
ค้อน มีค้อนด้วย มีเลื่อยด้วยเนาะ
มีอันนี้ด้วย
เออ มีกันอะไรเนี่ย ครีมคีบเหรอ
คิมชี
ใช่
คิมชี
อันนี้ก็เลื่อยอีกแบบนึงเนาะ มีเลื่อยสองอันเลย
อืมอืมใจนะเจ๊ อืมอืม อันนี้ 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 เออ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ เอาตัวอันนี้ค่ะ
อะไรอะลูก
ที่
เอ้า อันนั้นมันเป็นไม้
ไม้อะไร
เออ เราเอาน็อตมาใส่ลูก เอาน็อตมาใส่ น็อตสองตัวที่หนูแกะมาน่ะ เอาใส่ในรูไม้ แล้วก็เอา น็อต นี่ ใส่อย่างนี้ ใส่เข้าไป หมุนหมุนหมุน เออ อีกตัวนึงอ่ะ อีกตัวนึง น็อตอีกตัวนึง ใส่ก่อน ใส่น็อตให้ครบสองตัวเลยลูก นั่นแหละ อันนี้น็อตตัวผู้ เราก็เอาน็อตตัวตัวเมียเนี่ยมาหมุนข้างล่าง เออ ให้มันแน่นนะครับ อ่าหมุนหมุนเลย
นะคะคุณผู้ชม ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ ครับเถอะ ครับ
ครับ แล้วทำอะไรได้อีกครับ โอ้โห ตอกเบาๆลูก อืม ไขได้ด้วยเนาะ ไขน็อตได้ด้วยอ่ะ ไขให้มันแน่นเนาะ อือหือ เอาคีบเลย มันไม่แน่นก็เอาคีมคีบเลย อือหือ หมุนหมุนนะลูก หมุนหมุน หมุนหมุนมันเข้าไป เอามือหมุนหมุน
ครับ
เลื่อยผิดทางแล้วลูก เอา เอาฟันหยักๆมันลงอะลูก
จะไม่เอา
นี่ เอาทางนี้ลงลูก นี่ เลื่อย เออ นั่นแหละครับ ใช่ โอ้โห เลื่อยมันแรงจริงๆ
ไปทำเสียงดังไหม
เออ อย่าทำเสียงดัง
อืมแล้วก็ทำเสียงดังเห็นไหมก็ทำเสียงดัง
เออ อย่าดังสิลูก
ทำ
เลื่อยเออ
ทำ
เลื่อยออกเนอะ ไม้มันเกินอ่ะ ก็เลื่อยออก
เสร็จแล้วครับ
รอครับลูก อ่า
ใส่ตรงไหนดีเห็นดีเหรอ
สนุกไหมลูก กันเดี๋ยว bye bye เพื่อนๆก่อน มา
บ๊ายบาย
bye bye โอ้ยน้องกันกำลังเล่นสนุกเลยเนาะ สนุกมากเลยเนาะ